ป๊าดผมงอกแหม โพดโพ ว่าแม่นหลายก็ผมดำแล้วล่ะนี่ บ่ต้องถอนดอกเฒ่าข้อยว่า
ยอมบ่ลด
แถออกเบิดซะ ย้อมก็เปียกน้ำยาสิป๊า
ผม
ดบัวทุกอลู ลูขุมขนมีแต่ผมขาว ดำ
ปลาคือผม
นับเส้นได้ดำนะ
ลมลม
โอ
จับ้ผม
กูละได้จักกูจะลกเส้นใดก่อน พูดน่ะ ผีทางใด ก็มีแต่ผมขาว <laughs> บ่มีว่ามุมใดสิบ่มี ว่าแท้โลดเนาะ ข้อยว่าเฒ่า แท้ซะ จะว่าบ่ แท้ซะบ่ต้องเฮ็ดเป็นทรงดอกเสียดายยาย้อมผมว่ะ
ว่า
พอแล้ว ปิดแล้วแหม